สวัสดีค่ะทางเพจและช่องยูทูปอสังหา อาร์พีเอ็ม มีที่ดินในเขตหนองมะโมงมานำเสนอค่ะ ขายที่ดินเนื้อที่ 17 ไร่ 60 ตารางวา ขายยกแปลงไม่แบ่งนะคะ ที่ดินอยู่ในเขตอำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ห่างจากโรงพยาบาลและที่ว่าการอำเภอประมาณ 2.5 กิโล ใกล้สถานศึกษา ใกล้สนามกีฬา ใกล้ร้านสะดวกซื้อ การคมนาคมสะดวกด้านหน้าติดถนนลาดยาง 2 เลน กว้างประมาณ 135 เมตร ลึกประมาณ 250 เมตร ไฟฟ้าประปาหมู่บ้านผ่านหน้าที่ดิน ทำเลเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัย ทำกิจการร้านค้ารีสอร์ทห้องเช่า ปลูกป่าทำไร่นาสวนเกษตร ที่ดินสวยๆและทำเลดีๆแบบนี้หายากแล้วนะคะ ขายไร่ละ 180,000 ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจที่ดินแปลงนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0839874552 หรือจะเพิ่มไลน์มาสอบถามก็ได้นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ทางช่องลงคลิปใหม่ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube และทางเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ